สำหรับหลายๆคนที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีมาแล้วพบว่าค่าการทำงานของไตลดลงนะคะ โดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะ วันนี้เนี่ยพี่การก็เลยมีสามสิ่งนะ ถ้าหากว่าเราทำทุกวันนะคะ เสี่ยงที่จะทำให้ค่าไตลดลง เสี่ยงไตพังแบบไม่รู้ตัวนะคะ ใครที่อยากรู้เรื่องนี้นะ ตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมสามสิ่งถ้าเราทำทุกวันนะ เสี่ยงไตพังไม่รู้ตัว เสี่ยงไตวายไตเสื่อม เสี่ยงที่จะต้องฟอกเลือดไปตลอดชีวิตนะคะสำหรับหลายๆคนนะที่ถามกันเข้ามานะคะว่าพอดีว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีมาแล้วค่าการทำงานของไตลดลง แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะ ไม่ได้มีโรคประจำตัวนะ เพราะฉะนั้นเรามาเช็คกันด่วนๆเลยว่าถ้าคุณทำสามสิ่งนี้ทุกวันค่าไตของคุณจะลดลงเสี่ยงต่อไตพังไม่รู้ตัวนะคะ มาเริ่มกันเลยนะกับพฤติกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือในหลายๆคนที่ชอบดื่มน้ำน้อยนะคะ ก็คือไม่ชอบดื่มน้ำนั่นเอง วันหนึ่งเนี่ยเราควรที่จะดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะ ประมาณ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะ เน้นย้ำว่าควรจะเป็นน้ำเปล่านะคะ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอเนี่ยจะช่วยทำให้ค่าการทำงานของไตหรือว่าไตเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในทางตรงกันข้ามนะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจดื่มน้ำดื่มน้ำน้อยตลอดเลยวันหนึ่งแค่สักประมาณห้าร้อยซีซีหรือว่าไม่ถึงหนึ่งลิตรอะไรอย่างนี้นะ จะทำให้ไตของเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นนะคะ เวลาไปเจาะเลือดค่าการทำงานของไตหรือว่า อี จี เอฟ อาร์ ก็จะลดลงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำถ้าหากว่าไม่อยากให้ไตพังดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ วันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะคะทุกคน และมาถึงสิ่งที่สองนะคะ ถ้าหากว่าเราทำทุกวันนะ เสี่ยงที่จะไตพังไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือในกลุ่มที่ชอบทานยาแก้ปวดบ่อยๆนะคะปวดกล้ามเนื้อไปออกกำลังกายมาหรือว่ายกของหนักทำงานหนักอะไรอย่างนี้นะ และมีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดเนื้อปวดตัวก็จะทานยาแก้ปวดในทุกๆครั้งนะคะ หรือบางคนเนี่ยทานติดต่อกันไปเลยนะ เป็นเดือนๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยไม่แนะนำเลย เพราะว่าเจ้ายาแก้ปวดโดยเฉพาะยาแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อในกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ อย่างเช่น อะคอกเซีย ไดโคลฟีแนค บูเฟน ไอบูเฟนนะคะ ยากลุ่มนี้เนี่ยจะมีผลทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยเกิดการหดตัวนะคะ ถ้าสมมติว่าเลือดเนี่ยไปเลี้ยงไตไม่เพียงพอจากการหดตัวของหลอดเลือดนะ ก็จะทำให้ไตเสื่อมไตพังเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีคนไข้ของพี่การหลายๆคนเลยที่จะต้องฟอกเลือดเพราะว่าทานยาแก้ปวดในกลุ่มนี้เนี่ยติดต่อกันมากกว่าหกเดือนนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครทานยาแก้ปวดติดต่อกันทุกวันนะคะ เสี่ยงไตพังแน่นอนนะคะ และมาถึงสิ่งที่สามนะคะ ถ้าเราทำทุกวันนะไตพังไม่รู้ตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือในกลุ่มที่ชอบทานอาหารรสจัดนะ ไม่ว่าจะเป็นหวานจัดมันจัดเค็มจัดนะคะ สามจัดอันนี้เป็นอะไรที่ทำร้ายไต มากๆเลยนะคะ กินแบบนี้ทุกวันนะหวานจัดมันจัดเค็มจัดทุกวันไตพังแน่นอนนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยเป็นที่มาของโรคนะคะ โรคเบาหวาน โรคความดัน ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ซึ่งสามโรคนี้เนี่ยจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไตวายไตเสื่อมนะคะ และอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองเช็คพฤติกรรมของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยทำสิ่งเหล่านี้บ่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่การทวนอีกครั้งหนึ่งว่าสามสิ่งถ้าเราทำทุกวันนะเสี่ยงไตพังไม่รู้ตัวเลย หนึ่ง คนที่ดื่มน้ำน้อยเป็นประจำนะคะ อันนี้แก้ด้วยการดื่มน้ำเยอะขึ้นนะคะ วันละ สองถึงสองจุดห้า ลิตรนะ เน้นย้ำว่าควรจะเป็นน้ำเปล่านะคะ ไม่ควรกินน้ำหวานหรือว่าน้ำอัดลมนะคะ และอันที่สองก็คือในคนที่ทานยาแก้ปวดบ่อยๆ ทานทุกวันติดต่อกันเป็นเดือนๆสองเดือนอะไรอย่างนี้ จะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้ เพราะมันจะทำให้หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยเกิดการหดตัวเลือดไปเลี้ยงไตน้อยลง ไตพังได้เลยนะคะทุกคน และสุดท้ายอันที่สามก็คือกลุ่มที่ชอบกินของหวานจัดมันจัดเค็มจัดนะคะ อาหารเหล่านี้เป็นที่มาของโรคเบาหวานความดันและก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆเลยสาเหตุสำคัญเลยของภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ เลี่ยงสามอย่างนี้แล้วคุณจะปลอดภัยจากภาวะไตวายไตเสื่อมนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ